นี่กรองโซล่าแบบกระดาษ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย จะยัดอยู่ในเสื้อ ไอ้กระบอกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู ส่วนประกอบมันเนี้ยตรงนี้ จะโดนสวมไปที่ตัวฝาปิดมัน ตัวนี้เป็นซีลก็เป็นโอลิง กันรั่ว ถอดออกได้ อันนี้ฝาปิดฝาครอบ ตัวกรองซึ่งเป็นกระดาษ ตัวนี้ก็ออกได้ จะมีเดยอยู่เนี่ย ตัวไปหมุนหมุนออก ครอบตรงนี้เนี่ยตรงนี้ครอบเนี่ยจะบังนี้ไว้ถ้าเรา เห็นนะ จะบังอยู่ตรงนี้ไว้ ตัวนี้ก็จะมีโอลิงตัวนี้ก็จะแนบชิดเป็นแนบชิดเปลือกกับ ตัว กระบอก ไอตัวเสื้อ มันมีของเก่าแข็งละ อันนี้โครงมันเรียกว่าโครงมันได้ด้านล่างที่ด้านบน นี่จะมีปลอก ยึดขอบกระดาษไว้ ในด้านข้างก็มีกาวยึดเดี๋ยวจะฉีกออกให้ดู กระดาษนี่ก็เป็นกระดาษลูกฟูกธรรมดา ต่ออยู่ตรงนี้ จะม้วนนะ ม้วน กดบางครั้งเรียกว่าโลก็ได้โครงมัน โลกอง ยาวเลย